สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับรถ Ford Ranger ปี 2015 นะครับรถลูกค้าเป็นรุ่นธรรมดาสุดนะครับ ไม่มีรีโมทมาจากโรงงานนะครับหลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จเรียบร้อยนะครับจะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับสวยๆ2ดอกแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีโลโก้ Ford ตรงรุ่นนะครับ กัดก้านกุญแจนะครับทำให้ครบจบทุกอย่างนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดธรรมดานะครับจะมีแค่ไฟเลี้ยวกระพริบเตือนนะครับทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งนะครับ กดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับกด มาตามนิ้วเลยนะครับไม่มีหน่วงนะครับกดติดนิ้วเลยนะครับล็อกกดล็อก ล็อก กดล็อกนะครับใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบภายในตัวรถต่อนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับล็อก ปลดล็อกคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ Immobilizer นะครับผมได้ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immo นะครับกุญแจรีโมทดอกใหม่ทั้ง2ดอกนี้นะครับสตาร์ทติดทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นรีโมทแบบพับนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับดอกที่1นะครับ อันนี้เป็นดอกที่2นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Ford Ranger นะครับต้องการติดตั้งกุญแจรีโมทรถยนต์นะครับโทรมาสอบถามได้เลยครับ 082-616-6655 บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ